สวัสดีนะคะวันนี้เบิร์ตก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับคอนซีลเลอร์นะคะชวิง ก็จะมีคอนซีลเลอร์หลากหลายเลยนะครับอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะก็จะมีแบบว่าทั้งราคาถูกทั้งราคาไม่ถูกนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยโอเคทุกตัวเลยนะครับที่เลือกมาแล้วนะก็ถ้าอยากรู้ว่ามีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
你是否在这里
上网搜寻你爱看的电影，可以制造共同的话题。好想和你手牵手去。
เดี๋ยวเราจะมาเรียงแบบ random นะก็คือว่าหยิบอันไหนขึ้นมาได้ก็จะรีวิวอันนั้นให้ดูนะคือแบบจะไม่ได้เรียงนะว่าแบบว่าอันไหนดีสุดอันไหนดีน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะ อันแรกเอาเป็น เอาตัวไหนก่อนดีอ่ะ เอาเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้มาจาก Estee Lauder นะ ชื่อว่า Double Wear Radiance Concealer
和你一样一直好事情，可以治任性的小毛病。好想和你写一首 melody，
你就是我最美丽的旋律，和你唱着歌说
อย่างตัวรองพื้นของ Double Wear ของ Estee Lauder เนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นติดทนใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น Concealer นะ มันก็จะมีคุณสมบัติเดียวกัน ก็คือเป็นรุ่นที่ติดทนนาน มันจะติดทนนานค่อนข้างเป็นพิเศษนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็จะไม่ตกร่องไม่อะไรเลยนะ ถ้าเป็นรองพื้นของตัวนี้มันจะหนานิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นคอนซีลเลอร์เนี่ยมันก็จะมีความบางเบามากกว่ารองพื้นนะ นี่ คือดูจากของจริงอ่ะมันค่อนข้างเนียนมากเลยนะตัวเนี้ย อันนี้เป็นสี สอง ดับเบิลยู นะ Light Medium
好想和你写一首 melody，你就是我最美丽的旋律，和你唱着歌说爱你，像一部电影，It's all about you and me.
ต่อมานี้เป็นของถูกและดีนะ ยี่ห้อ L'Oreal รุ่น True Match แต่ไม่แน่ใจนะว่าในวัตสันยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ รุ่นเนี้ย มันเป็น Concealler นะ ถ้าเป็นรองพื้น True Match เนี่ยมันยังมีขายแต่ว่า Concealer ไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาเอาออกไปหรือยังนะ สีที่มีอยู่จะชื่อว่าสี Fair Light สำหรับผิวขาว ตัวนี้จะเป็นแบบปลายพู่กันนะ สีนี้ก็จะสว่างกว่าสีเมื่อกี้หน่อยนะ อันนี้เนื้อก็ไม่ตกร่องเหมือนกันนะทุกคน
该怎么问你？
可以经过你爱的咖啡厅，在想你是否在这里。
上网搜寻你爱看的电影。
แล้วก็ข้อดีของ L'Oreal เนี่ยก็คือว่ามันราคาค่อนข้างถูกเนาะ ประมาณแบบอยู่ในหลักร้อย เวลาเราแบบว่าเออซื้อเนี่ยเราก็ทดลองที่มือก่อนก็ได้ว่าแบบมันมีความแบบ crack หรือเปล่านะ ถ้าไม่ crack เนี่ยก็คือผ่าน ก็คือคอนซีลเลอร์ใต้ตาเนี่ยพยายามแบบ เวลาซื้อก็พยายามแบบลองป้ายที่แขนก่อนนะทุกคนว่ามันแบบตกร่องตาม ริ้วรอยตาม คือพูดง่ายๆคือว่าถ้าทาแล้วมันสวยอะก็คือว่ามันอยู่บนตามันก็จะสวยนะทุกคน แต่ถ้าเกิดทาบนแขนแล้วมันแบบเป็นปื้นเป็นคราบเนี่ยอยู่ใต้ตาของเราก็คือ ไม่รอดนะทุกคน มันต้องมีความแบบ เนื้อเบาๆหน่อยนะทุกคน แล้วก็เกลี่ยง่ายนะ แล้วก็มีความแห้ง ถ้าไม่แห้งเนี่ยมันไม่ได้นะทุกคน คือ มันต้องมีความแบบทาไปเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็แห้งนะ ถ้าเกิดสมมติว่า มันไม่แห้งติดกับผิวเนี่ย มันก็จะเคลื่อนตัวระหว่างวันนะแล้วมันก็จะเป็นรอยใต้ตาเนี่ย รอยแบบทาคอนซีลเลอร์ไม่เนียนอะ แล้วมันจะดูน่าเกลียดมากเลยทุกคน อ่า ต่อไปเราจะเป็นตัว อันนี้จะเป็น ของยี่ห้อ จริงๆมันชื่อยี่ห้อของมันคือโฟฟูชินะทุกคนมันเป็นของ ยี่ห้อนี้ก็ดังนะในญี่ปุ่น ตัวนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแปรงนะทุกคน เปิดออกมาได้อย่างนี้ แล้วก็ใช้อย่างนี้ แต่เราไม่เคยใช้หรอก แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Concealer แต่ว่าของยี่ห้อนี้เนี่ยมันจะ ทิ้งความชุ่มชื้นไปมากกว่าตัวสองตัวที่แล้วที่ลองไปเมื่อกี้นะ ก็ถ้าเทียบเรื่องความติดทนเนี่ยก็อาจจะสู้สองตัวเมื่อกี้ไม่ได้เนาะตัวนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะแบบว่า มีการเคลื่อนตัวระหว่างวันได้มากกว่า แต่ว่าข้อดีมันก็มันก็มีนะทุกคนก็คือว่ามันก็จะช่วยให้ตาใต้ตาเราชุ่มชื้นระหว่างวันนะเหมือนอารมณ์แบบผสมสกินแคร์เข้าไป ในตัว Concealer ด้วยอะ เนี่ยเวลาจับมันก็จะแบบ มีความแบบ หนึบหนึบติดขึ้นมามากกว่าสองตัวนี้สองตัวนี้คือแบบแห้งไปเลย ถ้าตัวนี้จะมีความแบบชุ่มชื้นอยู่
好想和你手牵手去旅行，
你就是我最深刻的风景，
想和你养一只
哈士奇，
和一只
任性的小猫咪，
好想和你写一首 melody。
你就是我。
ต่อมาเป็นของ Drugstore ทุกคนจะเป็นของ Maybelline New York ชื่อรุ่นว่า Instant Age Rewind นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหัวแปรงแบบ เป็นฟองน้ำ อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันอยู่แล้วตัวนี้ เป็นฟองน้ำแบบนี้ แล้วก็เวลาเราจะคลิกให้ผลิตภัณฑ์มันออกมาก็ หมุนแบบนี้ ติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้ สีที่เรามีอยู่จะชื่อสีหนึ่งห้าศูนย์นะ ก็จะเป็นสีแบบประมาณผิวขาวเหลืองใช้ได้นะ สีมันค่อนข้างกลืนกับผิวเราไปเลยนะตัวเนี้ย
最美丽的旋律，和你唱着歌属于你，
像一部电影，
It's all about you and me. 可以经过你爱的咖啡厅，在想你
แต่เนื้อมันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะ แต่ดูในกล้องแล้วสีมันจะขาวๆเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะทุกคน ราคาก็ไม่แพง ต่อมา อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ nars นะทุกคน สีที่มีอยู่ชื่อว่าสี ไลท์สองวานิลานะ แต่ว่าของยี่ห้อ nars เนี่ยเราไม่ค่อยชอบตรง ตรงด้ามจับสีดำมันอะมันจะแบบเหนียวเหนียวอะ ถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้นานมันจะเหนียวเหนียวแล้วมันจะแบบติดขี้ฝุ่นติดอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็จะเหนียวติดมือด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อข้างในบ้างนะ ก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะ สีของหน้ามันจะออกไปทางโทนชมพูนะทุกคน แต่ว่าเนื้อมันเนียนนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า pigment มันค่อนข้าง ค่อนข้างปกปิดได้ค่อนข้างดีอะตัวเนี้ย pigment ค่อนข้างเยอะ แต่มันก็จะ ไม่แห้งมากนะ มันจะทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้
是否在这里？
希望搜寻你爱看的电影，可以制造共同的话题。好想和你手牵手去旅行。
你就是我最深刻的风景。
สีก็จะสว่างๆนิดนึงเนาะ แล้วก็มีความเงาเงาเกิดขึ้นบนผิวเนาะ ตามชื่อ Radiance Concealer ของเขา ตัวนี้เขาชื่อว่า Radiance Creamy Concealer เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว ของ nars ก็ใช้ดีเหมือนกัน คือแขนด้านเนี้ยแบบเนียนไปเลยอะ หลังจากที่โดนนู่นนี่นั่นเนี่ย ถ้าเทียบกับแขนข้างนี้ ข้างนี้คือตายไปเลยจ้ะ อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักนะ มันเป็นยี่ห้อแบบของประเทศจีนอะ อันนี้ยี่ห้อ Whole Life มันจะขายตามพวกร้านเครื่องสำอางที่แบบว่าขายพวก ซีวานาขาย โอโบอะไรเงี้ยทุกคน แต่ว่าอันนี้จะเป็นอยู่ในพวกร้านขายส่งอะ หรือว่าตาม Shopee ก็มีขายนะ ยี่ห้อนี้คือแบบราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะ ราคาก็จะแบบประมาณแบบหลักสิบอะ สีที่เราใช้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์สองเนาะ แต่แพ็กเกจมันจะคล้ายๆกับ nars Radiant Concealer เนาะ นี่เป๊ะเลยทุกคน สำเนาถูกต้อง ขนาดก็เท่ากันด้วยนะ ทุกอย่างคือ ทุกอย่างคือเป๊ะ นี่ ทุกคนชอบแพ็กเกจไหนก็ลองคอมเมนต์มา แต่ว่าอันนี้มันเป็นคนละยี่ห้อนะ อันนี้ nars นะ อันนี้ Whole Life นะ ราคาก็ต่างกันแบบราวฟ้ากับเหวเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อกันเนาะ สีก็คือดีนะทุกคน สีแบบออกโทนเหลือง เอามาปิดสิวก็ได้นะตัวเนี้ย แต่ตัวนี้เราใช้แล้วระหว่างวันก็ไม่เป็นคราบนะครับ นี่ เอ้ย เกลี่ยง่ายนะทุกคน ว่าบาป แต่ว่าเท่าที่เราสังเกตได้นะ คือว่า ตัว Whole Life อันนี้เนี่ย เนื้อมันจะเหลวกว่าตัว nars อันเมื่อกี้ ตัวของ nars จะ pigment ชัดเจนมากกว่าของ Whole Life นะ Whole Life จะเน้นแบบว่าเป็นธรรมชาติมากกว่านะ แต่ก็ใช้ดีอยู่นะ อืม สบายผิวดีด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้ลองดู อันนี้ของ Whole Life นะ
是你爱看的电影，可以制造共同的话题。
制造共同的话题。
好想和你手牵手去旅行，
你就是我最深刻的风景，
想和
和你养一只哈士奇，
你养一只哈士奇和一只任性的小猫
只任性的小猫咪。
咪，好想和你写一首 melody。
อันนี้นี่ทุกคนอาจจะสงสัยนะ จริงๆ เดี๋ยวเราไว้แนะนำตอนสุดท้ายแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อน เอาราคาเบาๆก่อน อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Wet and Wild นะทุกคน ที่เราคุ้นเคยกันในตามวัตสันนะ จะเป็น Photo Focus Concealer นะ เรามาลองดูเนื้อกัน Applicator ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฟองน้ำนะ สีจะออกไปทางโทนชมพูนะทุกคน ตัวนี้จะค่อนข้าง มีความชุ่มชื้นนะ แต่ว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็เนื้อไม่เป็นคราบด้วยทุกคน นี่ คือทุกตัวที่เราลองมาเมื่อกี้ก็คือแบบไม่เป็นคราบเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็ ไม่ทำให้ก่อให้เกิดคราบขึ้นมาเหมือนกันนะครับ Finish Look คือแบบธรรมชาติมากสวยมาก
和你唱着歌说爱你，像一部电影，It's all about you and me。可以经过你爱的咖啡厅，在想你是否在这里。
อ่ะต่อมาเราจะมาต่อที่ตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน อันนี้จะเป็นของ Yves Saint Laurent นะครับ หรือว่า ysl นั่นเอง ชื่อรุ่นว่า All Hour Concealer นะ เปิดข้างในดูนะ Applicator ก็จะเป็นแบบฟองน้ำเนาะ สีจะออกค่อนข้างเหลืองนะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์สองนะทุกคน จะออกแบบไม่ได้ขาวมากนะ แต่ตัวเนี้ยเนื้อจะแบบว่าค่อนข้างจะลื่นกว่าตัวที่เราแล้วมาที่เราลองนะ จะแบบแนวแบบฟลุตอย่างเงี้ย แนวแบบลื่นๆ แต่ว่าเกลี่ยง่ายทุกคนแล้วก็ ไม่ไม่ทิ้งความเหนียวเอาไว้เลย มันจะค่อนข้างแห้ง แต่ไม่ได้แบบแห้งสนิทนะ มันจะแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันจะแบบแนวแนวแบบ มีความเบาๆ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ไม่ไม่เป็นคราบทุกคน ถ้าเทียบกับตัวของ Wet n Wild เนี่ย ตัวนี้จะมีความเบากว่า Wet n Wild นะ ไม่เป็นคราบเลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้ของ Yves Saint นะ
手机响起你传来的讯息，迫不及待的回应。
想知道现在你会在。
ต่อมาจะเป็นของเมื่อกี้อีฟแซงไปแล้วเนาะเรา เลือกเป็นของอีฟแซงอีกอันหนึ่งให้นะ อันนี้จะเป็นอีฟแซงโลลองรุ่น Touche Éclat High Cover Radiance Concealer ทุกคน ตัวนี้ก็แพคเกจจิ้งก็สวยงามเหมือนกัน ก็จะเป็นสีทองดำนะ เบอร์ที่ใช้จะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะทุกคน แล้วก็มีโลโก้ วาย เอส แอล เพิ่มความหรูหราหมาเห่า อยู่ข้างบนฝาด้วยจ้ะ นี่จะเป็นโลโก้ เปิดมาก็จะเป็นพู่กันนะทุกคนตัวนี้ เวลาใช้ให้เราคลิกตรงข้างล่างนะ กดให้มันออกมา เห็นไหมมันจะมีเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมา คลิกเดียวก็พอนะทุกคนไม่ต้องหลายคลิกนะ แต่ว่าตอนซื้อมาแรกๆเนี่ยอาจจะต้องคลิกหลายๆรอบหน่อย สีจะเป็นสีแบบออกเหลืองๆนะทุกคน แต่เนื้อก็จะตามชื่อของเขาเนาะที่เขาชื่อว่า High Cover นะ มันจะมีความ สังเกตได้ว่ามันจะมี pigment เยอะกว่าตัว All Hour Concealer นะ แต่ว่าความเบาเนี่ยก็คือไร้น้ำหนักเหมือนกัน มันจะไม่มีความรู้สึกอยู่บนผิวเลยอะ แต่ก็เนาะราคามันก็ สูงตามคุณภาพของมันนะทุกคน ก็จะดูกลืนไปกับผิว
你会在哪里？却不懂该怎么问你。
可以经过你爱的咖啡厅，在想你是否在这里。
上网搜寻你爱看的电影，可以制造共同的话题。
制造共同的话题。
好想和你手牵手去旅行。
你就是。
ต่อมาเป็นของยี่ห้อ เป็นของ The Seam ทุกคน ของเกาหลีนะตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Cover Perfection Tip Concealer The Seam จะเป็นยี่ห้อที่แบบว่าราคาไม่แรงมากนะ ราคาก็จะแบบว่า เออซื้อง่ายขายคล่อง เรามาดูเนื้อกันเนาะ applicator ก็จะเป็นฟองน้ำนะทุกคน ของ The Seam นี่จะมีความแบบว่าเป็น มีความรู้สึกว่ามันอยู่บนผิวนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ย เออ เนื้อก็ ดูปกปิดดีนะทุกคน จะมีความแบบทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้ด้วย ก็มีความธรรมชาติค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ตัวนี้ ก็ให้ finish look ที่แบบเป็นธรรมชาติเนาะ สีนี้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ
和一只任性的小猫咪，好想和你写一首 melody。
你就是我最美丽的旋律，
和你唱着歌说爱你，像一部电影。It's all about you and me。
ต่อมาจะเป็นของยี่ห้อ ตัวนี้จะเป็นทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็เป็น foundation นะทุกคนของยี่ห้อ มิลานินะ มันจะเป็น foundation แล้วก็บวกคอนซีลเลอร์ในตัวเดียวกัน สีที่ลองให้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่ง Creamy Vanilla นะ ของมิลานี่นี่ก็ซื้อได้ตามร้านบิวเทรียม ไม่แน่ใจว่าที่ อีฟแอนด์บอยมีหรือเปล่านะ แต่ว่าบิวเทรียมเนี่ย น่าจะมีนะ อืม ตัวนี้จะค่อนข้างหนานิดนึงนะทุกคน แต่ว่ามันเกลี่ยได้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะ ต้องแบบต้องตบอะตัวเนี้ย โอ้โห เนียนกริบ เหมาะสำหรับงานแบบว่าปกปิด แต่ว่ามันก็ไม่เป็นคราบนะ
可以经过你爱的咖啡厅，在想你是否在这里。
上网搜寻你爱看的电影，可以制造共同的话题。
好想和你手牵手去旅行，
你就是我最心爱的。
เราปิดใต้ตาเราไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นคอนซีลเลอร์อย่างเดียวก็ได้นะ เราใช้ foundation ที่มีความบางเบานะทุกคน แล้วก็ ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่แห้ง crack ระหว่างวันนะ ถ้าตัวไหนผ่านเนี่ยทุกคนก็ลองเอามาใช้ดูได้นะ อย่างในวิดีโอนี้เราก็จะเน้นเป็นคอนซีลเลอร์โดยตรงไปเลยนะ เราจะไม่ได้เน้นรองพื้นที่สามารถใช้เป็นแทนคอนซีลเลอร์ใต้ดวงตาได้นะ แต่ว่า ในโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองทำเป็นวิดีโอที่ใช้รองพื้นตัวไหน ใช้ดีบ้างในการทำแทนเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะแนะนำเป็นสักตัวหนึ่งแล้วกันที่แบบว่ามันใช้แทนคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้นะ ก็จะเป็นของ ที่เราใช้บ่อยๆเลยนะทุกคน ก็จะเป็นของ Lancôme รุ่น Blanc Miracle นะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะทุกคน แต่รองพื้นเนี่ยมันจะมีความเปียกมากกว่าคอนซีลเลอร์เนาะ แต่มันก็ใช้ทดแทนกันได้นะ ในกรณีแบบ ที่เราแบบไม่ได้ มีคอนซีลเลอร์อยู่ด้วย เราก็ใช้รองพื้นแทนที่บริเวณใต้ตาได้ แต่ว่าเราก็ต้องเลือก เลือกให้มันเข้ากับ ใต้ดวงตาเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเป็นคราบนะทุกคน
和你养一只哈士奇，和一只任性的小猫咪，好想和你写一首 melody，你就是我最美丽的旋律，和你唱着歌说爱你，像一部电影，It's all about you and me。
เดี๋ยววิดีโอครั้งหน้าเนี่ยเราจะแบบว่าแนะนำเป็น รองพื้นที่สามารถใช้เป็น ใช้แทนคอนซีลเลอร์ใต้ดวงตาได้เนาะที่แบบมันไม่แห้ง crack มันไม่เป็นคราบระหว่างวัน แล้วก็ ทำให้ใต้ตาเนี่ย smooth ติดทนนานทั้งวันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของ Lancôme อยู่ตรงนี้นะ อยู่บนผิวก็ไม่เป็นคราบเหมือนกันทุกคน ก็ finish look ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ สำหรับคอนซีลเลอร์ที่ใช้ดีนะทุกคนกับใต้ดวงตาเนาะ มันจะมีคอนซีลเลอร์ที่แบบใช้ดีกับตรงบริเวณสิวเลยนะ เดี๋ยวไว้เราจะทำวิดีโอให้ดูต่างหากนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคน ใครชอบอันไหนก็ลองไปทดลองที่เคาน์เตอร์ดูได้นะ โอเคทุกคน บ๊ายบาย